กองกำลังบูรพาของไทยเริ่มขยับ ซ้อมเสมือนจริง เตรียมรองรับทุกสถานการณ์ตามแนวชายแดนกัมพูชา ยังไว้ใจเขมรไม่ได้นะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณเกือบสี่ทุ่ม ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว คนหนึ่งก็เป็นอย่างอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ พี่น้องยังเกาะติดสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้นะครับ ยังไว้ใจเขมรไม่ได้นะครับผม อ่า ล่าสุดนี่ก็ขนลุกเหมือนกันนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ รายละเอียดเนี่ย สร้างขวัญกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยนี่มั่นใจกองกำลัง อ่า ทหารไทยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับทุกคนรายละเอียดนะครับ อ่า ข่าววันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกแปด ที่บ้านหนองสัง ตำบลหนองสัง อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วนะครับ อ่า พลตรีเบญจพล เดชาติวงศ์ ณ อยุธยา ผบ.พลรสอง ในฐานะผบ.อ่ากกล.บูรพา เป็น อ่า ประธานตรวจสอบสภาพความพร้อมรบตามระเบียบประจำของหน่วยเฉพาะกิจกองทัพ อ่า ทหาร อ่า ทหารราบยานเกาะรอสิบสองพันรอสอรอ หลังจากเคลื่อนย้ายกองกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าสู่ที่รวมพลที่บริเวณกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน หนึ่งสองหก ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เตรียมพร้อมสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นพื้นที่ชายแดน อ่า ไว้ใจยังไม่ได้นะครับ เขมรนะครับ โดยได้เน้นย้ำเรื่องการรักษาระเบียบวินัยของกองกำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่การแสดงภาพลักษณ์ที่ดี แสดงกำลังให้ประชาชนในพื้นที่เชื่อมั่นการรักษา รักษาปกป้องประเทศชาติ และให้ใส่ใจผู้ใต้บังคับบัญชาในสายการบังคับบัญชาของตนเองในทุกระดับ พร้อมทั้งสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา ผสมประสานกับความเป็นผู้นำให้เตรียมพร้อมของกองกำลังพลที่พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่เมื่อได้รับภารกิจจากหน่วยเหนือนะครับ อันนี้นี่คือก็จะเป็นการเคลื่อนไหวนะครับของกองกำลังบูรพาของไทยนะครับ เอาง่ายๆนะครับก็คือให้กำลังใจ นายทหารทุกนายนะครับ เป็นการสร้างขวัญกำลังใจ ทีนี้นะครับชายแดนเขมรทุกชายแดนนะครับที่ติดกับประเทศไทยเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะครับเขมร บางข่าวก็บอกว่าจะมีการปิดด่าน ประท้วงนะครับหรือว่าปิดด่าน แบนสินค้าไทยอะไรอย่างนี้เพราะว่าเขมรเนี่ยพฤติกรรมเขมรค่อนข้างจะแบบว่า อันธพาลเถื่อนเหมือนเคยเผาสถานทูตไทยที่กรุงพนมเปญนั่นแหละ เขมรก็จะก่อเหตุคล้ายๆแบบนั้น ฝ่ายความมั่นคงของไทยก็คือฝ่ายทหารกองกำลังบูรพาเนี่ย เขาก็ออกมาเตรียมพร้อมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนคนในฝั่งไทยเนี่ย เสียขวัญกำลังใจนะครับให้เชื่อใจในทหารได้เลยว่ากองกำลังทหารไทยเนี่ยเอาอยู่ นะครับ ส่วนส่วนในฝั่งของเขมรก็ปล่อยเข้าไปนะครับมันเป็นหน้าที่ของเขมร นะครับเขาจะสร้างสถานการณ์ฝั่งเขาก็เรื่องของเขา แต่อย่าเข้ามาลุกล้ำในเขตพื้นที่ไทยอธิปไตยของไทยนะครับ อาจจะโดนสวนอีกนะครับ อืม ทีนี้ก็มาดูนะครับในเพจของ กัมพูชานะครับ อ่าผมเห็นในเพจของกัมพูชาเนี่ย ก็อ่าเกณฑ์กำลังนะครับเอาง่ายๆครับเสริมกำลังเหมือนกัน อ่าไปแนวชายแดนของไทย อ่าก็จะมีอะไรนะครับอินฟลูเอนเซอร์นี่เห็นไหมครับ อินฟลูเอนเซอร์ของเขมรเนี่ย อ่าให้กำลังใจทหารเขมรก่อนที่จะเดินทางสู่ชายแดนไทย อ่าแจกเงินคนละ สองพัน เรียวนะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสิบหกบาท ก่อนเดินทางสู่ชายแดนไทยเขาบอกนะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวในกัมพูชา สิบหกบาทจะไปซื้ออะไรได้นะครับยากันยุงเหรอ นะครับเหล้าขาวก็ไม่ได้นะเหล้าขาวสี่สิบดีกรีนี่แพงนะทุกวันนี้สี่สิบบาทซื้อไม่ได้นะได้แค่เป๊กเดียวมั้งนะครับ อันนี้ก็ทราบเป็นวิธีหนึ่งที่สร้างขวัญกำลังใจ แสดงถึงน้ำใจที่รักชาติของอินฟูชาวกัมพูชา อธิปไตยของกัมพูชาเนี่ย นะครับ จะให้ประเทศอื่นเข้ามาลุกล้ำไม่ได้นะครับต่างฝ่ายก็ต่างมั่นใจ นะครับ สถานการณ์ไทยกัมพูชา ผมเห็นนะครับกองกำลังของไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถถังไม่ว่าจะเป็นทหาร นะครับก็ดูมีความพร้อมนะ มีความพร้อมที่จะ ตอบโต้กัมพูชาทุกเมื่อที่จริงแล้วไทยก็คือทำตามข้อตกลงไทยก็ทำตามหลักสากลนั่นแหละครับไม่ได้มีการลุกล้ำ หรือ นะครับยั่วยุฝั่งกัมพูชาแต่อย่างใดนะครับทุกคน เขมรเขาก็อยากเห็นว่าของจริงมันเป็นยังไง ก็พยายามยั่วยุนะครับพยายามที่จะทำให้ กองทัพไทยเนี่ยเคลื่อนพล หรือว่าเขาอยากเห็นยุทโธปกรณ์ของไทยอาวุธไทยหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเขมรนี่ก็โชว์มาบ่อยแล้วเนี่ย นะครับโชว์บ่อยแล้วของก๊อปนี่เยอะนะครับในกัมพูชา เงินนะครับเงินทางงบประมาณทางด้านกองทัพของกัมพูชาเนี่ย ทุกวันนี้ถ้าเทียบใส่ งบ งบกลาโหมของไทยนะครับ มันคนละอย่างกันเลยนะครับ มันไม่มีสิทธิ์ที่จะมาต่อสู้กันได้นะครับ แต่ก็ไม่มีใครสนับสนุนความรุนแรงหรอกนะครับทุกคน แต่ว่าทุกประเทศนะครับก็ต้องรัก หน้าที่ของของทหารก็ต้องปกป้องอธิปไตยของประเทศนะครับ ต่างฝ่ายก็ต่างปลุกกระแสนะครับ ล่าสุดก็มีข่าวว่าทหารกัมพูชาเนี่ยอะไรนะโดนถังแก๊สระเบิด เสียชีวิตตั้งสิบนายนะครับยังไม่ได้รบเลยนะเอาจริงๆนะยังไม่ได้รบอะไรเลย ทำไมเป็นซะอย่างนั้นนะครับ อ่า ขออย่าให้นะครับอ่ะเอาเอาง่ายๆนะครับขออย่าให้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าต่อสู้กันในครั้งนี้นะระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยถ้าเปิดฉาก อ่าเปิดฉากใส่กันปุ๊บเนี่ย มันอาจจะไม่เป็นเหมือนที่เขาพระวิหารนะผมว่ามันน่าจะรุนแรงไปมากกว่านั้น บทเรียนที่เขาพระวิหารเนี่ย ช่วงนั้นนะครับมีการยิงกันเนี่ยช่วงนั้น เพราะว่ากัมพูชาน่าจะเอาไปเป็นบทเรียนนะครับอ่าไม่ใช่ที่จะกลับมายั่วยุแล้วแค่ได้รับอาวุธจากจีนเล็กๆน้อยๆนะครับเอาอะไรมามามั่นใจอ่ะเอาง่ายๆครับ อ่าจะโต้ทหารไทย อ่าตอนนี้มีข่าวนะครับว่าฝั่งคาสิโนปอยเปตเนี่ย คนก็เริ่มน้อยลงนะ นะครับสถานการณ์คือข่าวเนาะทุกคน ข่าวมันอยู่ในมือของทุกคนทุกคนสามารถเสพข่าวได้ ทุกคนก็อย่าประมาทนะฮะ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาด้วยครับพี่น้องก่อนนอนสบายดีสวัสดีครับ